วัสดีจ้า ยายเจ้เลขดับมาแล้วนะคะ เลขดับเลขแม่นแม่นไม่ออกชัวร์ๆเพื่อไม่ให้ ผู้ชมผู้ติดตามต้องเสียเงินทิ้งเปล่าๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีไหม ผลงานงวดที่แล้วของยายเจ้คลิปนี้คือดับสองตัวบนนะคะ เรามาดูกันว่า สิบหก กันยายน รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก นะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวบนที่ยายเจ้พูดถึงคือตัว สี่หก นี้นะคะ เรามาดูกันว่ายายเจ้ให้ครั้งที่แล้วมีไหม สี่หก เลขดับที่ยายเจ้ให้เฉพาะตัวตรงแผ่นนี้นะ มี สี่สี่ ไม่มี สี่หก มี สองหก ไม่มี สี่หก มี ห้าหก ไม่มี สี่หก นะคะ เรามาดูอีกแผ่นหนึ่งตัวตรงและตัวกลับนะ ตัวตรงและตัวกลับแผ่นนี้ มี หกเก้าเก้าหก สามหกหกสาม มี สี่เจ็ด แต่ไม่มี สี่หก เพราะฉะนั้นเลขดับยายเจ๊แม่นแม่นชัวชัวเช่นเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเสียตังค์ทิ้งเปล่าๆนะจ๊ะ ค่ะ เรามาดูกันว่างวดนี้ยายเจ๊มีตัวไหนมั่งที่เป็นเลขดับ วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ แผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะ ยายเจ๊ให้ตัวแรกคือ ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ สี่หก ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เลขดับนะจ๊ะ ศูนย์เก้า เก้าเจ็ด ได้เลขเด่นเลขดังที่ไหนมาอย่าลืมตรวจเลขดับกับยายเจ๊ก่อนนะ เก้าเก้า แล้วก็ สามสาม นะ สามเจ็ด ก็ดับนะจ๊ะ ห้าสาม ก็ดับนะ ดับสองตัวบนนะ ห้าห้า ห้าแปด หนึ่งหนึ่ง สามสี่ และ สามหก นะจ๊ะ ดับตัวตรงงวดนี้ยายเจ๊ให้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะจ๊ะ ยังไม่หมดนะ ยายเจ๊ให้แต่ละครั้งเยอะค่ะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ คือดับเฉพาะตัวตรงและก็ตัวกลับนะจ๊ะ ดูซิมีตัวไหนบ้าง สามเก้า กลับด้วย เก้าสาม นะ ศูนย์แปด แปดศูนย์ เจ็ดแปด แปดเจ็ด นะ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ห้าหก หกห้า หนึ่งสาม สามหนึ่ง และหนึ่งหก หกหนึ่งจ้า เพราะงั้นรวมสองแผ่นเลขดับคลิปนี้สองตัวบนนะจ๊ะสองตัวบน ทั้งแผ่นตัวตรงและตัว ตรงกับตัวกลับ รวมทั้งหมดยี่สิบเก้าตัวนะจ๊ะยี่สิบเก้าตัว ดับนะจ๊ะ ไม่ออก อย่าลืมนะตรวจเลขดับกับยายเจ๊ก่อนตัดสินใจซื้อนะจ๊ะ ค่ะ คลิปต่อไปของยายเจ้คือเลขดับสองตัวล่างอย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะสวัสดีจ้า